อันนี้คือแหล่ง ตลาดกินตอนกลางคืนเนาะ ถ้าเทียบไปแล้วก็เหมือนเดิมอะ เหมือน มันเหมือนท่าแพ แล้วก็นี่ เวลามากินข้าวเห็นไหม ฝรั่งเขามากินส้มตำกัน ของกินเพียบเลย เห็นไหม ทุกครั้งที่ผมมาผมก็จะมากินที่นี่แหละกลางคืนน่ะ จะมีของกินที่เป็นของว่าง รวมถึงปลาย่าง ไก่ย่าง เห็นไหม โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย